เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสอนเทคนิควิธีการสร้างช่องโหว่ให้กับคู่แข่งนะครับสร้างยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้เจอกับคู่แข่งที่เรียกได้ว่าโอ้โหอัดแผนมาแบบแน่นตึ๊บเลยนะครับ 4-4-1-1 อ่ะโอ้โห จะอัดอะไรขนาดนั้นนะครับผม เรียก <laughs> ได้ว่าจอดรถบัส2คันอ่ะนะครับผมสำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับผมวิธีการเจาะนะครับการเข้าทำอะไรต่างๆเนาะนะครับเมื่อเราเจอกับคู่แข่งที่แบบ ปิดทางเราแทบทุกประตูนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บบอลก่อนครับไป 1-2 ครับ ยัดไป จังหวะนี้เลือกที่จะยัดให้เอโต้นะครับผมแล้วก็พลิกยิงฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งซ้ายเลย ดีที่มันเข้านะลูกนี้นะครับ คือสำคัญเลยถ้าเรามีจังหวะนะครับผมมีโอกาสที่จะพอเป็นประตูได้ลองเสี่ยงดูก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเน้นแบบจะแจ้งทุกจังหวะนะครับถ้ามันได้แบบเหมือนจังหวะเมื่อ ที่จะยิงเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับฝั่งเรานะครับที่แบบเราได้สกอร์มาก่อนนะครับผม เพื่อนๆลอง ใช้ในส่วนของตรงนี้ไปเล่นกับทีมดูนะครับผม อย่าไปเน้นจังหวะจะแจ้งจนเกินไปนะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้หลุดมาแล้วได้ยิง ดีครับที่ยังไม่เข้าครับโอ้โห ชนเสาครับ เกือบไป หาบอลก่อนครับอันดับแรก หาบอลไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องนะครับผม เราต้องเก็บบอลก่อนอันดับแรก อันนี้คู่แข่งก็ค่อนข้างที่จะบีบเร็วนะครับผมแล้วก็ บีบค่อนข้างดีด้วยนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เล่นเป็นนะครับผมคนนี้จังหวะนี้ลองซัดดูก่อนครับไกลๆ อาจจะยังไม่เข้าเลยครับผม นี่มาแทงมา การสร้างช่องโหว่เนี่ยคือเราต้อง ดูความเป็นไปได้ในเรื่องของการที่เขาบีบผิดตัวนะครับผม พอเขาบีบผิดตัวปุ๊บนะครับ เราโจมตีตรงนั้นเลยนะครับผม ซึ่งเราจะทำให้เขามีช่องโหว่เนี่ยมันไม่ได้ยากมากนะครับขอแค่มันมีจังหวะที่เขา ผิดพลาดนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็โจมตีเลยแต่ว่าตรงนี้เขาได้ยิงแล้วครับ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะกดเราคืนครับจากที่เราได้ลูกแรกมาที่แบบ เรากดเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะของเราก่อน ปึ๊บมาเมสซี่ออกไปโมดิ จี้ก่อนแทงต่อเนื่องมาเมสซี่เก็บได้ไหมไม่ถึงครับโกดิโอเก็บก่อน ไป บุกต่อครับพลิกแล้วหมุนหมุนแล้วพลิกไป 1-2 ไม่ถึงครับเอโต้ก็ไปยืนอยู่ข้างหลังแหละครับจังหวะนี้ น่าเสียดายเนาะบางทีแบบนักเตะของเราอะนะครับควรที่จะหาพื้นที่ว่างในการยืนนะครับมันกลับไปยืนอยู่ฝั่ง กลับไปยืนอยู่หลังคู่แข่งให้เขาดักบอลง่ายๆอันนี้ก็งงเหมือนกันเนาะนะครับควรที่จะมี skill มาให้นักเตะแบบ ไม่ยืนอยู่หลังคู่แข่งอะไรแบบนี้น่าจะดีอยู่ เนาะมันควรที่จะหาพื้นที่ว่างตลอดเวลาสำหรับนักเตะนะครับอ่ะดูครับจังหวะนี้ นี่ครับ สร้างช่องโหว่เลยครับปึ๊บแทงต่อครับ นี่ ไปเห็นไหมเดอะบอยวิ่งนะครับผม เดอะบอยวิ่งเราจ่ายเลยนะครับผมแม้ว่าจะมีตัวประกบแต่ว่าเมื่อคู่แข่งหลุดโฟกัสไป เราสามารถที่จะเอาบอลเข้าไปจบได้เลยนะครับ ไม่ยากครับ คือดูจังหวะว่าคู่แข่งประกบอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับผม เราก็แค่ดึงความสนใจเขาออกมานะครับผมคือจังหวะแรกอาจจะยังไม่ได้จ่ายนะครับผมก็ให้เขาเข้ามาบีบก่อนแต่ไม่ต้องบีบให้ถึงตัวนะครับผมเพราะว่าการบีบถึงตัวเนี่ยทำให้เราเนี่ยออกบอลยากนะฉะนั้นเราให้เขาเข้ามาบีบแค่นิดหน่อยแบบนี้นะครับนะดูนะครับบีบแบบนี้เปิดพื้นที่ให้มีช่องโหว่ก็คือเขาไม่ประกบเมสซี่แล้วนะครับจังหวะนี้ เอโต้มันก็แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะครับแค่จี้จี้แล้วก็ให้คู่แข่งเข้าประกบนะครับพอเข้าประกบปุ๊บหลุดตัวประกบเราจ่ายนะครับผมแค่นี้คู่แข่งก็เปิดช่องโหว่ให้เราเต็มที่แล้วนะครับผม แล้วก็โจมตีเขาจากตรงนั้นได้เลยนะครับผม
Pueden seguir lastimando al rival.
ไม่ยาก นะครับ แต่เราต้องมองจังหวะให้ออกแค่นั้นนะครับว่า พอเราได้บอลเนี่ยผมเราได้เปรียบ นิดๆหน่อยๆนะครับเราจะทำอะไรต่อนะครับแค่นั้นเลย
Que el ataque se diluya.
นะครับ ปึ๊บจังหวะนี้แทงต่อแต่ว่าโดนสกัดแล้วครับจังหวะนี้ นิดเดียว เก็บได้ครับไป 1-2 เอโต้
Added minutes has been indicated.
ไม่เข้าทิศเข้าทางนิดนึงครับ จังหวะนี้เกือบไป หยิบล่าง
No perder la pelota y dejar que pasen
โรดี้ก็ตามมาเก็บ จังหวะนี้ได้เป็นฟาวล์เลยครับ ไปครับ 1-2 หมุนครับหมุนเดอะบอยจังหวะนี้โยกนะครับผมโยกเข้าขวาครับแล้วปั่น ติดมาเกเลเล่ครับถ้าไม่ติดมีโอกาสได้อีกหนึ่งลูกเหมือนกันนะจังหวะนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้แบบลงรายละเอียดเยอะนะครับแต่ว่าให้เราเอาไปเป็นไอเดียเอาไปเสริมละกันนะครับคลิปนี้อาจจะแบบ ไม่ได้แบบ เทคนิคมากนะครับผมแต่ว่าให้เรารู้จังหวะแค่นั้นพอนะครับผมเราก็จะสามารถหาคู่แข่งหรือว่าสร้างช่องโหว่ให้คู่แข่งได้นะครับโดยที่แบบเรารู้จังหวะว่าจังหวะนี้เราต้องลากไปซ้ายไปขวาอะไรแบบนี้นะครับผมประมาณนี้ครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม